สวัสดีครับ มื้อนี้พบกันอีกแล้วนะครับ มื้อนี้ผมสิเดินทางกลับบ้านนะครับ ต่างจังหวัดนะครับ สิพาแวะซื้อของฝากนะครับ คือผลหมากรากไม้นะครับ ไปฝากญาติพี่น้องนะครับ อยู่บ้านเฮานะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงนะครับ ตลาดกลางดงนะครับ อยู่ปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งกันนะครับ มีผลไม้อิหยังครับ ไปเบิ่งกันได้ครับ ตอนนี้ผมเข้ามาร้านนะครับ ก็มีหลายร้านนะครับให้เลือก อันนี้ก็เป็น หรือว่าเป็นบักเขียบหรือน้อยหน่าบ้านเฮานะครับ ที่เป็นของฝากที่ขึ้นชื่อนะครับ ของนครราชสีมาหรือปากช่องนะครับ ก็มีพวกที่เป็นพันธุ์นะครับ บักเขียบหนังนะครับ หรือน้อยหน่าที่เป็นหนังครับ นี่ก็มีทุเรียนนะครับ ทุเรียนที่เพิ่นปาดไป ก็มีทุเรียนแล้วมีส้มนะครับ มีหมากนะครับ อันนั้นซื้อฝากผู้เฒ่านะครับ อันนี้ก็เป็นลูกละ 2 บาท แม่ค้าก็เว้าดีๆ ครับ ทั้งให้กินให้แถมกินครับ ก็มีหลายร้านครับ แล้วแต่พี่น้องเขาสิเลือกเบิ่งครับ ร้านใดถูกใจครับ ก็มีรถสัญจรไปมาก็จอดแวะซื้อเป็นระยะระยะนะครับ นี่ผมก็ไปเข้าไปร้านนี้ครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งว่าสิหมดจักบาทพี่น้อง มาแวะซื้อของฝากมื้อนี้ ผมคิดว่าน่าจะมีหลัก 2,000 บาทขึ้นนะครับ มาเบิ่งกันครับ สิได้หยังแหน่ ตอนนี้บ่ทันรู้ว่าสิได้หยังเลยตอนนี้ เลือกบ่ถูกเลย กำลังย่างเลาะเบิ่งครับ เงาะก็โลละ 50 บาท ขามหวานก็ 120 มีหลายร้านนะครับ ก็ขายคล้ายๆ กันครับ เบิ่งแล้วสิได้ทุเรียนนะครับ นี่ทุเรียนร้านนี้ เดี๋ยวสิมาซื้อทุเรียนร้านนี้ครับ เดี๋ยวย่างเบิ่งก่อน ทุเรียนหมอนทองนะครับ จันทบุรี โลละ 150 บาทครับ เดี๋ยวมาซื้อกัน เดี๋ยวไปเบิ่งผลไม้ร้านอื่นก่อน มีทุเรียนขายสองร้านครับตอนนี้ มีส้ม มีมังคุดนะครับ มีสะตอ มีเงาะนะครับ เงาะก็ลูกใหญ่ โลละ 50 บาท มีทุกอย่างครับ นี่เป็นผลไม้ ขนม ของฝาก พวกกะหรี่ปั๊บ พวกนี้ก็มีครับ น้อยหน่าครับ เขียบบ้านเฮา ทุเรียนครับ ซื้อทุเรียนจักสี่ลูกครับ เดี๋ยวก็กลับมาซื้อครับ ไปเบิ่งทางพุ้นก่อน ก็เดินไปมาสองสามรอบแล้วครับ ครับก็มีขามหวาน เงาะ น่าจะได้ร้านนี้ครับ มาฮอดเพิ่นก็ให้ซิมเลย ใส่ได้ซื้อของเพิ่นครับ ทั้งซิมทั้งแถมครับผม โอ้ บักเขียบเพิ่นหลายคักครับ เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งข้างในเบิ่ง มีของหยัง ลำไย ขนม ของฝากครับ เป็นพวกขนมนะครับ พวกของฝากต่างๆ ที่ขึ้นชื่อของนครราชสีมาเฮา จะเป็นจังหวัดใกล้เคียงสินค้าโอท็อปเพิ่นนะครับ ก็มีขนมปี๊บ แล้วก็มีพวกกะหรี่ปั๊บครับ ก็มีไส้หลายไส้ครับ
จักบาทเนาะ
จ่ายเงินเรียบร้อยครับ ได้บักเขียบครับ ได้หลายอย่างครับ ซื้ออย่างละนิดละหน่อย ได้แก้วมังกร ได้ลองกองครับ อย่างละโล 2 โล บักเขียบก็งามครับ มีแบบทั้งพร้อมกิน พร้อม 2-3 มื้ออีกครับ เดี๋ยวผมสิไปซื้อทุเรียนต่อครับบัดนี้ ร้านนี้
นะ ขอบคุณครับ แลกแจกแถม
แป๊บนึง เดี๋ยว หลังจากเฮาซื้อผลไม้แล้วนะครับ แต่บ่ทันแล้ว บ่ทันได้ทุเรียนไปฝากพี่น้องนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทุเรียน เดินไปเบิ่งทุเรียนอีกร้านหนึ่งครับ นี่ครับของที่ได้ ครับ มาเบิ่งทุเรียนครับ ทุเรียนในโลละ 150 บาทครับ เรามาเบิ่งทุเรียนกันครับ แม่ค้าก็มีขอดังปอกปอกปอก มื้อนี้วันอาทิตย์พะนะมันว่า สองลูกกินบ่ทันได้ อาจจะ 2-3 มื้อ ลูกนี้พร้อมกิน มื้ออื่น ทุเรียนก็ถือว่าไซส์ก็บ่ถือว่านี่ปานใดครับ แต่ก็โอเคอยู่ครับ พูก็พูแน่นๆ อยู่ พูงามอยู่ แต่เราก็เลือกเบิ่ง เพิ่นว่าทุเรียนหมอนทองครับ ผมเอาแบบบ่ได้ปาด ผมไปปาดเองครับ ซื้อลูก ซื้อลูก จักบาท
ที่การระบาด
ได้สี่ลูกครับพี่น้อง ลูกละ 150 บาท เป็นจักบาทจั่งมาเบิ่งกันนะครับ ว่าเป็นจักบาท ผมว่าบ่ต่ำกว่า 1,400 1,500 แล้วครับ สี่ลูก จะไปเบิ่งราคานำเพิ่นนะครับ ว่าเพิ่น
อันนั้นแก้วมังกรนี่หยัง ลูกน้อยๆ
มังกร มังกรที่เม็ดละห่างๆ อะ
มันเป็นสีอันนั้นหรือเปล่า สีม่วงหรือเปล่า
293
เฮ้ย โล 4 โล 4
293
กดโล 4 เลย อันนี้ 105
อ๋อ นี่ร้อย
อันนี้ 240
140 ใช่ไหม
ใช่ มันกองล่าง
มันกองล่างว่าผลเลือกมันลงไปหรือเปล่า มันลูกดีนะเนี่ย เดี๋ยวบอก 104 ก็ 4 ไป 274
274
คนเลือกทุเรียนแบบว่ารื้อทุเรียนออกกองนะ
2 โล 5 2 โล 5 นะคะ 360
เป็นจักบาทพี่น้องมาเบิ่งกัน
1,492 บาทค่ะ
1,492 บาท โอ้ สำหรับคลิปที่พามาแวะซื้อของฝากนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ